สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราตะลอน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 นะคะ ไปตามที่ต่างๆ ไปดูน้ำท่วมน้ำท่วมจนรอบเกาะกรุงศรีไปหมดแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาหาความรู้ใส่สมองนะคะ อย่างที่บอกว่า ถึงที่จะไปทุกที่แล้วนะคะ หนังสือก็ซื้อมากองไว้เป็นกรุดแล้วนะคะ เพราะว่าอ่านยังไม่ครบเลยด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นข้อดี เวลาที่เราเอ่อไม่รู้ตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนใช่ไหมคะ เราสามารถหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลย กี้เพิ่งจะรู้นะคะว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะมีคนบอกกี้ว่าดีแล้วล่ะลูกอ่านหนังสือดีแล้วนะคะ คือคุณพ่อกี้เนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือ ท่านเป็นคนเรียนเก่งนะคะ แล้วก็ เอ่ออาม้าหมายถึงคุณแม่ของพ่อเนี่ยนะคะ ท่านก็คือจะบังคับขู่เข็ญให้เราเนี่ยอ่านหนังสือ คือกี้เป็นคนแบบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ นะคะ จะไม่ค่อยแบบไปสุมทุมพุ่มไม้ที่ไหนหรอกนะคะ ชีวิตค่อนข้างอยู่กับหนังสือนะคะ แล้วก็ สมัยเรียนเนี่ยถ้าคุณครูให้ ให้แบบไปไปประจำห้องสมุดอย่างเงี้ยเราก็จะชอบนะคะ ไปอยู่กับหนังสือเราคืออยู่ในห้องหนังสือเราได้อ่านหนังสือฟรีอะนะคะ คือในห้องสมุดมันหนึ่งเราไม่ต้องยืมกลับไปด้วย แต่เราได้อยู่กับหนังสือนานๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่เราได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่าเวลาที่เราแบบเอ่อได้ออกไปท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเงี้ย เราจะเกิดคำถามเสมอเลยว่า เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรใช่ไหมคะ แล้วอย่างที่บอกอ่ะ คือกี้เป็นประเภทแบบว่าบางทีกี้มีกี้รู้ตัวนะว่ากี้เป็นคนที่ เวลาเราถามอะไรใครอย่างเงี้ย คือบางทีบางคนเขาไม่เข้าใจเราอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าเราอะกวนทีนนึกภาพไหม <laughs> นึกภาพออกไหมอ่ะ คือเขาจะมีความรู้สึกว่ามึงถามให้ได้อะไรวะนี่อะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะ คือกี้แค่อยากรู้เฉยๆไงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้ว คือแต่ก็มีมีนะ มีผู้ใหญ่หลาย ๆ คน หรือว่ามีแบบรุ่นพี่หลาย ๆ คนที่เขาเข้าใจอย่างเงี้ยเขาก็จะเฮ้ยเออเออกูเข้าใจสิ่งที่มึงถามอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเนี่ยเวลามาท่องเที่ยวเนี่ยนะคะกี้ไปกับคนอื่นอ่ะไม่ค่อยได้หรอกนะคะ เพราะว่าบางทีบางอย่างเราอยากรู้อ่ะ แล้วบางทีเขาให้คำตอบเราแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันยังไม่ใช่อะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องมาเองนะคะ สังเกตดูว่าเวลาแบบคนที่ติดตามอยู่บ่อยๆอะนะคะ จะรู้ว่า คือเวลาไปตามที่ต่างๆอ่ะที่จะไปซ้ำบ่อยมากนะคะ ถ้าที่ไหนชอบนี่ไปอยู่นั่นแหละนะคะ ไปไปไปอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเราอยากรู้ไง คือจะต้องรู้ให้ได้ด้วยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย วังจันทร์เกษมเป็นที่หนึ่งนะคะ ที่มาบ่อยเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกนะคะว่า วังจันทร์เกษมเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยถ่ายได้แหละเนี่ยเนี่ยที่เป็นตัวตึกอาคารอะไรของเขาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะอันนั้นอันนั้นคือที่เราซื้อบัตรมาเมื่อสักครู่นี้ นะคะ ตอนนี้กี้ยืนอยู่กลางสนามของเขานะคะ แล้วอันนั้นอ่ะ รู้สึกว่ามันจะเป็น อ้าวเดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรนะ อันนั้นเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ กี้ขี้เกียจหยิบไปโบชัวไงเดี๋ยวก่อนหยิบหยิบก็ได้หยิบก็ได้ หยิบก็ได้ค่ะทุกคนแต่คนที่ใช่ไหม มึงพูดคำว่าขี้เกียจได้คล่องเลยเกินนะกี้เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีนี่ทุกคนมันมีพระพาจตุรมุขอยู่ตรงนู้น นะคะมีพระพาจตุรมุข โน่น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 พระพาจตุรมุขอยู่ตรงนู้นโน่นโน่นโน่นเห็นไหมโน่นพระพาจตุรมุขอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่พระที่นั่งพิมานรัตยาตรงนี้ กี้ชอบอะไรหรือเปล่าตรงเนี้ยนอกจากสมเด็จพระนเรศวรแล้วใช่ป่ะ กี้ชอบไอเนี่ยประตูที่มันเป็นทรงลูกอาร์คเนี่ยเห็นไหมที่กี้บอกไงว่าในอยุธยาเราเนี่ยนะคะ โชคดีอะที่เรายังมีแบบไอ้พวกประตูรูปอาร์ครูปโบให้เราได้เห็นไม่งั้นเราก็ต้องเหาะระเห็จไปวังนารายณ์ตลอดเลยนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยกี้มองว่ามันเหมือนกับเป็น original เลยอะเพราะว่าสมเด็จพระนารายณ์ท่านสร้างพระราชวังของท่านไว้ที่นั่นใช่ป่ะคือไปที่นั่นเนี่ย โอ้โหกี้แทบอยากจะไปกางเต็นท์นอนอยู่กลางสนามเขาเลยแหละนะคะคิดถึงอะเนี่ยอยากไปแต่ตอนนี้ทางโซนๆทางเหนือเหนือเราเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมเนาะไม่รู้สถานการณ์ยังไงบ้างนะคะเราก็อยู่แต่อยุธยาตอนนี้เราต้องรักษาเกาะเมือง <laughs> ประมาณนี้ โรงม้าพระที่นั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย กี้ว่าโรงม้ามันน่าจะอยู่ตรงนู้นน่ะนู่นน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะ นั่นน่ะไอ้เขียวๆนั่นน่ะน่าจะใช่ แต่ปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะ เหมือนกับเขาปิดไปแล้วตรงนั้นอะไอ้เขียวๆนั้นน่าจะเป็นโรงม้านะคะ หอพิสัยเสร็จแล้วเอออันนี้คือหอดูดาวอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูดิ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน กี้ไม่ได้เป็นศรีธนญชัยนะเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายข้างในก็ไม่ได้ถ่ายข้างในไงแล้วก็ถ่ายข้างนอกถ่ายเฉพาะตึกกี้ก็อยากรู้แค่ข้างคือจริงๆเราเรามีความรู้สึกว่าพระที่นั่งต่างๆหรืออาคารต่างๆเนี่ยมันสวยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะส่วน ไอ้รายละเอียด detail ข้างในอย่างเงี้ยไปดูรายการที่เขา ก็ทำเรื่องขอมาแล้วกัน นะคะมีรายการมาถ่ายที่นี่บ่อยจะตายนะคะพวกแบบไอ้ศิลปะวัตถุต่างๆอะไรเงี้ยนะ กี้ไม่อาจเอื้อมหรือว่าไม่สามารถที่จะไปบอกทุกคนได้ทั้งหมดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าที่มาวังจันทร์บ่อยๆเนี่ยเพราะว่า อ๋อมันมีเขาเรียกว่ามันมีแบบโบราณวัตถุเยอะนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามาที่นี่เราได้ความรู้ทุกคนนี่ไงตรงนี้มันจะมีป้ายบอก หอพิสัยสัญลักษณ์ นะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ยสโมสรเสือป่า อาคารมหาดไทยสำนักสำนักงานพิพิธภัณฑ์ อาคารมหาดไทยคืออาคารตัว แอล ฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนะคะ นั่นแหละค่ะหอพิสัยสัญลักษณ์ เอ้ย เขาให้ขึ้นไปแล้วแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นแล้วอ่ะ แต่กี้บอกก่อนนะขึ้นไปข้างบนนี่โอ้โหแบบรู้อายุเลยอ่ะเพราะกี้เคยขึ้นไปข้างบนแล้วเหนื่อยใจแทบขาดเหนื่อยมากเพราะว่ามัน บันไดมันค่อนข้างชันอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนทุกคนเห็นมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันสูงนะทำเป็นเล่นไปนะมันสูงแล้วก็ สร้างในสมัยพระนารายณ์ค่ะนะคะสร้างครั้งแรกสมัยพระนารายณ์ ท่านทรงใช้เป็นที่แบบดูดาวแล้วก็เอาไว้ส่องศัตรูนะคะคือการมีหอสูงเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วนะคะในอยุธยาเราเนี่ย ถ้าเราไม่นับวังจันทร์ใช่ไหมเราก็จะมีเจดีย์วัดใหญ่ที่สูงเจดีย์ภูเขาทองที่สูงเจดีย์พระสุโยไทยที่สูงหรือแม้กระทั่ง เจดีย์ที่วัดใหม่ชัยวิชิตที่ท้ายพระบรมมหาราชวังอ่ะที่ชอบขึ้นไปบนนั้นบ่อยๆทางก็ขึ้นโคตรจะลำบากเลยนะคะแล้วช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยสะดวกไปค่ะเพราะว่า ไม่ใช่กี้ไม่สะดวกไปนะคือตอนบริเวณแถวๆนั้นนะเขายังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยววันหลังค่อยไปนะคะ น่าจะเปิดแล้วแหละนะคะเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าเปิดไม่เปิดนะคะ จะขึ้นไปหรือไม่ขึ้นไปเดี๋ยวชั่งใจก่อนนะดูความเหนื่อยก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดอันเจ็ด เจ็ดจุด อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยถ่ายภาพได้นะคะแต่ว่าห้ามเซลฟี่กับโบราณสถานของเอ่อกับกับของของข้างในของเขาอะห้ามเซลฟี่นะคะแต่ถ่ายภาพได้ ก็แล้วก็อะไรนะ ห้ามถ่ายวิดีโอเออประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า เขาไม่ได้ห้ามนะ คือถ้าใครจะมาถ่ายคุณทำเรื่องขอมากับทางพิพิธภัณฑ์อ่ะเขาก็ไม่ได้ใจไม้สละกรรมขนาดนั้นหรอก มีรายการเขามาถ่ายกันเยอะแยะไปนะคะแต่ กี้ไม่ได้ขอแล้วกี้คิดว่ากี้คงคงไม่ทำแบบนั้นนะคะคือเราอยากมาศึกษาหาข้อมูลของตัวเองนะคะเพราะว่า อยุธยาเนี่ยมีโบราณวัตถุที่รวบรวมมาไว้ที่วังจันทรเกษมเนี่ย เยอะมากนะคะสมัยก่อนน่ะ ที่เนี่ยมันปกครองเป็นลักษณะแบบเป็นมณฑลน่ะทุกคนนึกภาพออกไหม แล้วก็ตึกนู้นน่ะจะมีประวัติของท่านพญาโบราณราชธานิน ก็ ไหนๆวันนี้มาวังจันทรเกษมก็เดี๋ยวจะ เก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ <laughs> ท่าทางจะอยู่นานแน่จริงๆวันนี้กี้ต้องกลับไปเอาไอ้นี่นะเนี่ยไอ้ใบผ่านฉีดวัคซีนน่ะที่โรงพยาบาลเนี่ยนัดเขาไว้ไม่ได้เข้าไปเอาเลยเนี่ยเพราะว่าเวลาเราไปจังหวัดอื่นเราต้องใช้นะคะวันนั้นที่ไปฉีดก็ รีบๆลนๆน่ะนะคะฉีดเสร็จก็กลับมาเลยไม่ได้ขอเขาจริงๆเขาก็บอกแล้วว่าถ้าใครจะเอาให้เดินเลี้ยวซ้ายไปเราก็รีบๆอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะว่าไปจังหวัดอื่นต้องใช้นะคะ จริงๆฝากบอกรัฐบาลนะคะ น่าจะให้ลงในระบบอะ ในมือถือเนี่ยนะคะทำไมต้องให้เราถือเอกสารเป็นใบๆกี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันยุ่งยากนะคะทุกคนพกทุกสิ่งอย่างเลยไปไหนมาไหนหอบเป็นอีบ้าหอบฟางอะประมาณเนี้ย แค่กี้ต้องหอบอะไรต่ออะไรไปนี่ก็เยอะมากพออยู่แล้วอะนึกภาพออกไหมอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ พระพาจตุรมุขดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเดินเนี่ยมันจะต้องเดินตามสเต็ปอะถูกแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเราจะไปเดินนะคะอาคารมหาดไทยก่อนจะมีคนว่าอะไรเราไหมเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ข้อมูลเยอะมากทุกคน ตึกอาคารตัว แอล ตรงนี้นะคะทุกคน ทุกห้องเนี่ยจัดแสดงไอ้นี่หมดเลยนะเอ่อโบราณวัตเออเขาเรียกอะไรนะเออโบราณวัตถุอะเพียบเยอะมากนะคะโอ้โหเยอะจริงๆคือมันใช้เวลามากในการเดินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้ว โอ้ย ไม่ชอบอะไรที่ต้องทำอะไรแข่งกับเวลาแบบนี้เลย เอาไม่เป็นไรค่ะไปพระพาจตุรมุขก่อนก็ได้ค่ะทุกคน นะคะใครที่อยากดูวังจันทรเกษมอ่ะกี้มาสามสี่รอบแล้วนะคะลองไปย้อนดูเอาแล้วกัน แล้วก็ เอ๊ะวันนั้นรายการอะไรมาถ่ายนะ รายการอะไรอ่ะอาจารย์เผ่าทองเหรอ ใช่รายการอาจารย์เผ่าทองบ้างหรือรายการคุณกนกอะไรเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาก็เข้าไปถ่ายมาหมดแล้วนะแถวเนี้ยลองไปย้อนย้อนดูนะคะอย่างที่บอกกี้ขออนุญาตไม่ถ่ายวิดีโอนะคะเพราะว่าเรา มันต้องทำเรื่องมาน่ะคือกี้ไม่รู้มันวุ่นวายแค่ไหนไงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันยุ่งยากแค่ไหนเอาเอาเอาไปดูรายการอื่นแล้วกันสำหรับคนที่ติดตามอยู่ของกี้นี่ก็คือเดี๋ยวเราดูในเรื่องของโบราณวัตถุเป็นชิ้นๆไปแล้วกันนะคะแล้วก็อันไหนที่น่าสนใจสำคัญเดี๋ยวกี้ลงเป็น ข้อมูลให้เป็นพอดแคสต์เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะคะไปค่ะเริ่มต้นที่ พระพายจตุรมุข เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลยค่ะทุกคนตามมาเลย